สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมด
เดี๋ยวเปล่ากันร่าครับมันอยู่ในบงไม้เพ้ยงงนายปลานเราวันนี้
ไอ้นั่นไอ้นั่นไรควัน
นายปลานกำลังเตรียมตัวครับ เตรียมอยู่ทราบอยู่โบงในวันนี้
นี่ถือว่าเร็วนะพี่น้องเร็วๆตีที่นาทีที่เพชรนะพี่น้องเออ
โอ้ลุง
ตีที่ว่ารุงตายเลยนกแหน่พี่น้องวันนี้นกแหน่แต่เห็นเห็นแหน่ว่าระก็คือยุ่นคือลองมันอยู่น้อยเดี๋ยวอธิบายกว่างเม็ดโอ้
โอ้ผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วยอาม
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ไปน้อยวันนี้
กว่าเร่
วันนี้เดี๋ยวนะ
ไปไหมไปนี้
ไม่ไม่ใช่ได้นานดิ
ฮะ
ไม่ใช่ได้นานดิ
ผู้ช่วยไม่ได้นั่นที่ครับเดี๋ยวได้วิธีการตัดครับ
เดี๋ยวว่าคนป่าผมไปป่าหน่อย
วิธีการเหลือลำปลองว่าปลองน้อยแก่วาระอยู่
นกแหน่พี่น้องเออแต่ว่านกไอ้เอิญไม่รู้ค่ายค่ายว่าโดแหน่พี่น้องไอ้เนี่ยป้าป้านี่ก็ไม่รู้ที่ปลานก็ป้าไปป้าเด็กเปโอ้ยโก้ยาวะ
ป่าบึงจุก
ลุกเร็ว
โอ้ยโอ้ย
โหลไปนะป้าเรียก
ครับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราตามไปเลขกันเลยครับว่าจะได้หมาไหมระครับ
เลยครับพี่น้อง
ไป ถึงก็ตัดตีเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปกวาดรากกัน
เอาไปหน่อยเดียวพอนะจัง
Okay. ปลานเรารุ่นเลยได้แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามผมเราไปด้วยนี่แหละ
หน่อยเดียวพอก่อน เอ้ยก็ลองเอาใจหน่อยหน่อยที่ก็ลอง
นายปลานมาเลยครับ
นายปลานมาเลยครับ
นายปลานเพิ่งมาตึงว่ากูมวยนานอู้นายปลาน
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเร็ว
ถ้ามันจะอุมันจะอยู่ไอ้ลำแกวะมันอย่างโอ้นะครับเอาล่ะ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 
น้ำพุ่งเลยจับคุณรถจักต้องลำเถอะ
กัดเห็ดมือเข้ามาเลยพี่น้องอืมไก่ตัวตึงกันเลยแล้วนี่
ตาเยี่ยมมูเนาะมันมา
นี่ครับ
ระ
พร้อมแล้วครับ
ละกับละ
ลำเระนี่ครับตัวระ
เอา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 
มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวราก
ตาได้เหลือกู ไม่ใช่รถด่วนนะ
รากรถด่วนนั่นเลย
โอ้ดู
ไล่ขบวนเลยนี่รถด่วน
ระไปโนระ
กวาดเสร็จเร็วก็ใส่เลยครับ ไม่ต้องรีรอ เก็บใส่ตั้งเลยครับ นี่นะครับตัวระตัวระเปิดตามเมนูได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้เป็น EP หนึ่งเดี๋ยว EP ตรงเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวก็ไปตามเลยว่าเราต้องไปทำเมนูอะไรด้วย
เปลี่ยนนะพี่
ไม่ใช่
อ๋อยุ่งกับมีกูแต่ด้วยนี่พี่ว่าไอ้ไอ้ไข่นี่แหละตาโคโยก่อนครับเพราะว่าเดือนนี้เดือนกันยาเลย นี่ครับ นี่
รอดรำนี้
นี่คือนายพรานครับนายพรานนาเบ้าพวกมานามุดเดี๋ยวเรามาลุ้นของพรานสิ้นครับ
ไหลแน่พี่น้องลำนี้เด็ดก็
อันนี้ห้องว่างปีครับถ้าเป็นรถกล้วยคือห้องว่างปีเลยนี่อันนี้ห้องผู้โดยสารเนี่ยเก๋ถึงห้องผู้โดยสารเนี่ยอืมถึงห้องผู้โดยสารเลยครับเนี่ยนี่
เรื่องอะไรครับ โอ้ยปลาเอะจริงหมานะครับลำบันนี้หมาพี่น้องเออถ้าพบลำบันนี้มันจะกินลำครบนะ
โอ้ย อยู่อยู่ครกเลยครก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้หลวงวันนี้ไม่ได้ไม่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 ปักเวกมั่นใจ
นายพรานเราเมื่อก่อนก้าวกลม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาก้าวแกกูก่อน
อะไรกาบมันจิตติดอะไรแบบนั้นเลยมันพิษธรรมชาติหรือมันไงไป
อ๋อการสังเกตจะจะมีระคือคอคอกาบนี่มันจะจิต
ดูกัน กาบมันจะเคร่กันมันตอน
กาบกาบมันเก้มันทรอนกันนะนี่คือระอยู่ในเนี้ยระจะอยู่อ๋ออันนี้อันนี้ไม่มีนะมูนะ
อ่า
มันกาบมันนั่งกัน
อ่าเป็นกันนู่นมี
ไอ้ไอ้นี่มีนะแต่ว่าอันนี้มีอันนี้อันนี้มีนี่เดี๋ยวเราควันลงมา
เดือนเป็ดเดือนเก้าหลวงเหลือมเก้าจ้า
นี่เดือน
ไอ้นี่ออก
นี่เดือนอะไรนี่
เดือนเจ็ด
เดือนเดือนสิบเอ็ด
เพราะว่ามันเป็นดักแดนหมดทุดดัวเป็น
ปีหนึ่งวะนะ
ไอ้นี่ก็ลงปีอ้นอยู่ซึ่งไอ้นู่นก็ปล่อยนู่นอ้อนี่ลง
อ๋อ
มันปัตตจักมันเวียนในป่านี่ที่เหลียวมันจมต้นปีนมันอยู่ใต้น้ำ
เนี่ยน้ำอันนี้ อันนี้น้ำอยู่อะ
ไอ้น้ำอยู่บนมัน
เนี่ย
เลียง
น้ำโอะเลยครับนี่น้ำเตะเลยอะ
อืมเอารถยืด เดี๋ยวมันไอ้นี่ไอ้นั่นแบบนี้
นี่เดี๋ยวเราป่าเราตัดโค้งมันถึงเดียวโกยโกยควันพลมๆมาโค้งไว้ก่อนเอาจริงเลยแหละปลานติ้งปันปะกันเลยนั่นนะตัวมือไม่ปลาน
ผมกินมือแม็กกับพี่น้อง
กองกินมากมายครับกองคนใต้บ้านเรา แต่วันนี้มาเล่นกล้องใกล้ดูสิเรา เดินมั่วไปเลย ได้ยามเราเดินเสียไม่ยึดเลยนี่นี่คืออยู่หลังโกนตอนมันกวักตัวเป็นเคยมันจะมีรูออกมาแกโก้จิตนี้แหละรูบังเอ้ยไหม
ไม่เก็บตัวนั่นเลย
อืมหกเมตรเก็บก่อนวะ
ไม่ว่าหวานก่อนที่กระตกตัวอันนะ
ตั้ง ตัดไปเพื่อป้อไปเพื่อ
แต่ว่า
อืมได้เลือดเอจริงเลยกู
ในนั้นเลยซึ่งต่อใต้
อันนี้อยู่ผานไม่เรียงเลยอันนี้เดือนไม่พันมันอยู่ผาน
ตัววนเลยนี่
เท้าไปเลยโอ้เท้าเต้นหาหน้ากูลอง
อ๋อต่อเก้าปอบ
เร็วเป็นโลกพี่น้อง
รวมไหมนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่จบแควกพี่น้องแควกทุกวัน เดี๋ยวว่าเก้ลำหน้ามาเลยไม่รู้ไปแควกได้น้อย
นี่อะไรก็แกตรงป่ามิดเจียวมัน
วันนี้วันนี้ได้ได้แควก
ราชาราชาราชาแควกนี่รู้มัน มันขึ้นได้ทุกโปร่งเลยเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงได้ทุกโปร่งเลยถ้าพอเริ่มควันจับอันนี้เริ่มไหมเริ่มเริ่มก้าวรูขึ้นบนน่ะปลานเราป้าตั้งไว้เต็มไม่เลยเก็บได้เลย
โจะ
ไอ้นี่อยู่มันอยู่ฝัน
มาเม็ดเลยว่ะเดี๋ยวก่อน
ตัวนี้
โอ้ยมันได้กินสดๆนะกิน อะ
มัน
มันมัน
มันก็เหรอ
ฮะ
กินมันกินมันดวงนะก็เหรอกินแล้ว
มัน
เอาจริงเหรอ
ครับกินมันดวงเลย
เคยกินแต่ว่าก็ปัดเลยอะ
เนี่ยนี่เลยแล้วมันไม่เข้าอยู่
มันโอ้มันมันครับ
อืม
จักดูไหม <laughs> ไม่เจียวจันเนี่ยยิ่งมันนี่กับเดี๋ยวเราโกะเลยนี่
มาเลยมาเลยมาเลยเต็มเต็มเปรี้ยเลยครับพี่น้อง
เต็มโปร่งเลยอันนี้ นี่ได้ปะนี่ถูกโปร่งกับมานาน
ไฟลำไยมันจะน่ากว่าเพราะว่าพอใบไฟลำไยที่มัน
นี่ขี้มือนะมึงนี่
เออที่มึงอย่าตุ้มเลยตัว
กิน
สาธิตครับ บุบ
การพบลั่นเคมบริดต่ำ
วิตามินเนี่
มัน
มันพี่น้องเออ
มีโปรตีนไหมดิน
ตั้งโปรตีนตั้งโปรไม่ตีนตั้งโปรกีเน็บอันเนียนพี่น้อง
ดู รวมอยู่ในนั้นไป
ก้อยมันก้อยเม็ดเต็มเม็ดเลยพี่น้อง
หลังจากนี้ก็คือ
กีราก็อยู่กับตัวมันไป
คนคนแต่จะโปรเจกต์ตึง
ก็เก่งนะ
กางเกงนี้โจกับพี่น้องไวโจ
เพื่อสิ่ง
อันนั้นโรนได้ใจหรือเบาให้ใช่ไหมโอ
อันนี้รุนรุนข้างน้ำครับ รุนนี้น้ำเต็มไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
น้ำท่วม
อันนี้
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำเตะทะเลกาดพี่น้องเออ
น้ำท่วมเลย
ควันน้ำตักหน้าเลยพี่น้อง
แต่นั้นแน่น
ตัดเลียนไปดอกโอ้ตัดเลียนโลยได้
มาเนี่ยพี่น้องเออ นี่เลยก็ออกเป็นโลเป็นโลจริง เดินนั้นเป็นโลเลย
หบขึ้นเลยนะว่าไงพี่น้องประชาชน มากับพลานมุกไม่ผิดหวังเห็นไหม
ครับ
เชื่อไหม
ก่อนหมดความหมาไม่ผิดหวังพี่น้องเออเออมาลุงยศ
อะก็วันนี้ เดี๋ยวเราค่อยประมูลกันว่าจะได้ราคกิโลนะเข้าใจไหม
ราคาเท่าไหร่
สามโลร้อย
อ๋อยัดแม่ไม่กว่าน้อยเด็ก
เอา
โตเองกายตายโหงอายุปเจอของเราเลยเจอถูมันยาง
ช่วงนี้งบประมาณน้อย
เอาเอาไปให้ใครหมดอะลุงยุทธ
จะซื้อเรือดำน้ำก็ไม่ได้ซื้อ
ปืนใหญ่อะช่วยแล้วไม่อะ
ทำโครงการอยู่เฮ้ย
อ๋อ
อย่าพูดมากดิ เราต้องเข้าใจกัน
แล้วเรื่องราคายางวันนั้นนะปันปลูเป็นขาดเกินกันแรงปืนยางประมกหกสิบหกพี่น้องปืนยาง
อ๋อ
น้ำยางจานสิบสี่
งบประมาณมาไม่เท่ากัน มันมีคนกลางอยู่
ได้เจ้าถั่วเม็ดแต่ปะนั้นเจ้าถั่วไม่จะได้ถึงนี่
จะพูดอย่างนี้มาเป็นเองดีกว่านะ
เป็นต่อไปตะ ร้านกูเสื้อแดงประตวงแกตาย คลิปนี้เปิดรักวะ
ราคาย่างต้องทำต้องกินระอันก็เนี่ย
ดีพี่น้องไม่ได้กินเคย
ปอปามราคาแพงไม่มีโล
เดี๋ยวป่าไปเนตก่อน
ร้อยประเทศเตยเรา
ไม่ต้องต้องเล่นก่อนจะลานอายุอย่าเล่นของบุ๊จะลาน
รวยกินหน่อไม้ฝรั่ง
คนยังตัง
คนจนต้องกินรากเนี่ยบอกไม้ไผ่
รอยหนักหนาเลยพี่น้องรู้ยกน้ำแตกเลยพี่น้องนะ
น้ำเตการูครับพี่น้อง
ตายโองปนนี้
แรปปี้แรปปี้แรปปี้
เต็มเต็มหน้าพี่น้อง วันนั้นทำเราพลัดคลองเลยพี่น้อง วันนี้เอาแก้แค้นเอาเต็มหน้าเลย
อันตดตดไรนายกนั่งเลือดเยอะบาดที่ร่างเกตายยัยไม่ใช่เล่นโอ้วันนี้ไปน้องมึนไหมเลยฟันอันประนู
ดีกรีไม่ติดหน้าพี่น้องวันนั้นทำเราพลัดคลองทิ้งแล้ว
เออจะประคุณลุ
ต้องแก้แค้นพี่น้องเออ
จะประคุณลุนจง
เดี๋ยว
ควักหน่อยนะพี่น้อง
เดี๋ยวเกินกินเลยเนาะ
แต่คืนคิดว่ามันมก
อืม
อืมเก่งไงเลี้ยว
นี่แหละตัวระเป็นรถจองเลยพี่น้อง <laughs> มินตาลายมันเหลว
ตัดใส่หน้า
อ่า
แตะหน้าเลย
ตดรูหน้าเลยนี่นะมุดเล่นเรื่องนี้ก่อน
เดี๋ยวนะ
ตดใจหน้านี่มาตราเรื่อยพิษมั้ง
มาตราที่แปดตดใจหน้าพยายามฆ่าพี่น้อง
พยายามฆ่ามันเพื่อ
พยายามฆ่าเลยมัน
คาดอาคาดอาจจะคาดอาการไอ้ใจตัวก้าวไปนะนะ
ไม่มันมีเม็ดพริกอยู่ในพี่น้อง เปรียเดียวก็อุตูหมูตายโหง
เดี๋ยววันเย็นนี้พัดพาไปให้ลุงรักษา
ลุงน้อยอะ ลุงยุทธ
ลุง ลุงยงยุทธ
อ๋อปานปานปานกลัวลุงต้องพัดเองเหรอ
ลุงยงยุทธกันบ้าแสง
ตัวนี้ขึ้นได้มั้ง
นี่เล่แต่ว่า เล่ว่าที่รักิจเตยแกว่ามันยำเย็นนี่แกวันระนี่ไม่ใช่เล่งลึงนะพี่น้องนอกจากแกว่าเอาพาไปกินในครัวเรือนป้าพัดเลว
คนบ้านนอกจะกินนอนเลย
เราต้องพาไปค่ายกันนะเนี่ยเลือดอยากกินต้องพาไปค่ายเราได้เป็นอาชีพเสริมพัดกินระนี่มันยำนักเลยดิมันแค่เรื่องแกว่าอ้ามบราคาราคาตรุ่ง
วันนี้ห้าบาทห้าบาทยี
วันนี้ห้าบาทก็ไม่รู้ห้าบาทยีแล้วไหมแต่ว่าไล่ไม่มีเลยมึง
ไม่มีรายเดียวพี่น้อง
ช่วงนั้นออกเป็นตันตันนั้น โลช่องบาทเป็ด
ไม่เชื่อตามคนตายเลยตอนนี้มีไม้ปั๊มโอ้
ไอ้โรยเก็ต
เรีย
เรือ
ลำนี้นะ
เรือกอง
โอ้
เต็มมับมับเลยครับเหมือนเหนียวล่ามเลยนี่อืมตีไอ้ไอ้หมดดี
เดี๋ยวเจ๊ไป
เรือ
เจ๊โจ้ได้มาเลย
อันน่ะนี่ได้ป่ะนี้ตุกล่ำกันรู้
รู้แต่ล่วง
ที่รู้เลยไหมว่ามันกลายเป็นแมงเลย
ดู
แมงเหรอ
หนึ่งว่อง
ไม่พอ
เหม่งว่อง
อ๋อ
เหม่งพร้อมมัน
ไม่พอ
ไอ้ที่ร่างรบร่องลาวจริงไงพี่น้องว่าโพเลวแล้วล่ะ เดี๋ยวป่าที่ร่างลาวรบร่อง แม่งว่างหัว
เว้นดวงผมเป็นไงเด้อ
แม่งว่าง
เออเอ้นี่ก็เป็นว่าง
เล่งเรื่องแม่งอื่นวะ
หลามันเก้าควักเก้า
มามาผมไม่ใช่ว่าพี่วังนะครับพี่วังผมก็โทษแต่ว่าผมผมอธิบายมันกว้างว่า
ข้าวต้ม
มันตามว่ากูหลงตามว่าแม่งร้อย
เอ๊ะน้ำมันว่าแม่งจี้
ยุ่งไม่ขี้อะ
มารู้ไหมผมว่าปูนี่เป็นดวงเป็นว่างไม่ว่างอะ
โอ้โดงแล้วครับ
ร่าก็เป็นว่าง
โดนหนึ่งแล้วขี้หมอกับลำนี้
ถ้าว่าลำนั้นมันอยู่ต่างนั้นไกลอยู่ก็เดียวกับมันอยู่ก็เดียว
ขี่ตังเออ
ฮัลโหลขี้เรื่อง
ขี่ตังเออครับ
ลุงกูลาขี้ตัง
เนี่ย
อ๋อนี่คืออยากขี้ตังเออ
ครับ
นี่ไอ้นี่คือมันเป็นขี้ของระกับเปล็ด เจ็บตังก้าหมดเลยไม่รู้เลยว่าบุดมของป้านี่ครับเลยตอนนี้
นี่โปรย
อ่าเลยยะเลยครับบรรยากาศปันนี้
โล่งโปรกาแฟ เอาดิลงโปร
คนมีรักที่อะไรร่ำไรโลย่างโลกอำเม็ด
อนาคตก็ผมทำไรแน่นอนปุ๊บอะ
นุกคนทิ้นเตรียมมาแล้วครับร่ำไรไปเปิดร้านคาราโอเกะ
เอา
อาบอกหนวดด้วยปะนั่นนี่เรียกว่าบรรยากาศรุมรื่นเรียกว่ากันมี
จริงเหรอ
กันมีเจ้าเจ้า
มันมีเจ้าเจ้านึกเลยเราแกเอาคลิปเลยตายเลย
แต่ว่าเมียไม่เทนอนุมัติอยู่ที่
ยิบรุยยิบรุย
เพราะว่าเมียเรื่องว่าเตี้ยงกันอยู่
กันเนี่ย
เดี๋ยวไม่ตักไม่เจ็บเนี่ยบอกจะตักแต่ว่ายับเยอะไปตีแล้วเยอะ
ว่าพวกอีทำคาราโอเกะ แต่เมียกีทำบ้าเก้เรื่องว่าเตี้ยงกันอยู่ว่านี้แม่ลงทุนอยู่นัวกับเล่โรนัวโรกับโรตัวเตาเต้น
น้อยน้อย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อืมอืมอืมคุณ
อย่างอย่างจริงอันนี้
นั่นน่ะ
พ่อน่ะวิ่งขึ้นนู่นเลยนู่นนู่นเป็นป่าเลย
อ้วน อ้วนร่างมันนะลูกโลนนะว่าตัวนี่หนุ่มย่อนย่อน
บอกว่าเราใต้เดี๋ยว
ประมาณ
ลูกเป็ด
ช่วงก่อนนี่จังอะ
อ่า
โอ้ไม่ต้องนะช่วงโหลดที่ครับ ประมาณช่วงโหลดที่เห็น
มันรวมตั้งกันเลยนะ
รวมต่างตั้งตัวรวมต่างลุยนกันอยู่หน่อยนี่ช่วงโหลดที่โอ้ยกัดมีน้อง
ป๊บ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 เดี๋ยวลิ้นมา
สำลิน สำลินกันเลยยะถึงต้องลงลินเลยครับพี่น้องนี่ใจรุ่นใจอะ
กับรักเอาได้กลั้นแล้วครับรอบนี้ เต็มตั้งบ่ดีครับเต็มตั้งที่บ่ดีอย่าเลยนี่เลยเดี๋ยวเราจะไปหาอาจารย์กันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปพบกันที่กุฏิครับ ไปครับครับตัวนี้ก็มาถึงกุฏิก้องล่วงลุงแล้วครับ เราไปกวนระมาเลยเดี๋ยวมาโก้ปวนลุงลุงสักทีก่อน
โว้เร็วเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุงลุงก็ก็ก็คนนี้
วันเดียวสุขัง
ถูโรตารี่นะ
เสี่ยง
เอาโรตารี่กระวันที่หนึ่งกัน
ถ้าเจอตรงกับมันตู้แล้วรางวัลที่หนึ่งนะเจอไม่ต้องมาตู้
เจอเจอปวดโต๊ะจะมาฟิตเลย
งานนะ
อย่าลืมนะครับ
แล้วคูณนะจิ
จบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับช่องโกหลง Channel ครับ
ลืมนะครับ ว่างๆเอามาเยี่ยมลุงๆมั้ง
มาเยี่ยมได้ครับ วัดโคสะโมตำบลตำบลอะไรนะ
เอาหลวง
เดียว
เดี๋ยว
ตำบลโปรเตียวครับอำเภอโคกหนุ่มบ้านเราครับ ก็มีจิตรตาก็มาตะไหว้ส่งตะไหว้ส่งได้ครับ
วายได้เลยพี่น้องเออ
ส่งเบิ้ลส่งเบิ้ลก็ได้นะ ลุงลุงยิ้มเลย
อย่าเอาตรงนั้น
ว้ายเดี๋ยวจองอานัดเรื่องวะ
กล่องอันนั้นไม่เอาวัว
อันนี้เป็น EP นึงนะครับ เดี๋ยวไอ้ EP ตร่องเราจะไปทำเมนูอะไรก็เดี๋ยวเราคอยไปเล่กันครับอันนี้อันนี้อัน EP หนึ่งก่อน EP ตร่องเดี๋ยวคอยติดตามกัน
กันเอ้ยปีนึง
มาไม่
กันรู้แล้วไม่เรียกครับ
ปีขึ้นมาหลายวันเลยครับแกลงลุงมาก็ฟอนว่าทำคลิปให้คุณเลเขาเลยว่ามาวันนี้ก็ได้ขึ้นมาเลยครับ
ฝ่าฝ่าไปโลกลุงนะก็ลุยไม่นะคน
ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับ
ฝ่าโลกลุง
แล้ววันนี้ทีมงานต้องไปก่อนครับไปอาบน้ำก่อนเลยนี่ใจหลังจากนี้นะ
กัดมันเลยอะ
กัดไม่เลยอะ
โอ้มันลิงเลยครับคุณลอง
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เจริญพร
ว้า
เล่นโดนตายไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เล่นโดนตาย